ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ไม้อาราง เป็นไม้อะไร ไม่มีใครรู้จัก แต่ถูกจัดเป็นไม้หวงห้ามประเภทกอ แต่ดันไปขึ้นที่ข้างบ้านลุงพล เลยเป็นเรื่องเป็นราว ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นไม้กระถินป่า แต่เมื่อตำรวจนำไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ผลกลายเป็นไม้อาราง ซึ่งใครจะตัดต้องได้รับอนุญาตตามกฎหมายป่าไม้ก่อน การตัดไม้ถือว่าเป็นการทำไม้ และการทำไม้หวงห้ามประเภทก ถ้าใครทำโดยไม่ได้รับอนุญาต ถือว่าเป็นความผิดตามพรบป่าไม้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา เจ็ดสิบสาม ระวางโทษ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดีนะที่ไม่เป็นไม้หวงห้ามประเภทขอ โทษจำคุกถึง ยี่สิบ ปีเลย งานนี้เหล่ายูทูบเบอร์ที่ถูกหางเลข ถ้ารับสารภาพศาลคงรอลงอาญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คงถูกปรับหลักหมื่น ถ้าสิบกว่าคนก็น่าจะเป็นแสน แสนสาหัสเลยงานนี้ แต่ถ้าสู้คดี ถ้าชนะก็ลอยตัวไป ถ้าแพ้ศาลก็คงลงอาญาให้ แต่ค่าปรับคงสูงขึ้นอีกเท่าตัว เพราะศาลคงไม่ลดโทษให้กึ่งหนึ่งฐานสู้คดี งานนี้เลยตัดสินใจยาก ขึ้นศาลสู้คดีก็เหนื่อยแล้ว แต่ต้องเดินทางมาขึ้นศาลอาญากรุงเทพคงเหนื่อยยิ่งขึ้น น่าจะขอศาลโอนคดีไปที่มุกดาหารได้ เพราะมูลคดีเกิดที่มุกดาหาร เรื่องโอนคดีนี้ให้ปรึกษาทนายที่แต่งตั้งตามกฎหมายนะครับ ว่าจะทำอย่างไร ตัวทนายผู้เขียนไม่เก่งเรื่องโอนคดีครับ เท่าที่มองทนายที่เหมาะสมกับคดีนี้คือท่านทนายสมเกียรติ และท่านทนายรัชพล คนหนึ่งอยู่กรุงเทพคนหนึ่งอยู่พื้นที่จึงเหมาะสมที่สุด ไม่รู้ว่าวันที่ลุงพลไปประกันตัวที่สภ.กกตูม โดนคดีบุกรุกแผ้วถางป่า หรือคดีไม้มะค่าแต้ ที่เข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน แต่คงไม่เกี่ยวกับคดีตัดไม้อาราง งั้นที่มีข่าวว่าตำรวจไปหาลุงพลที่บ้านในวันที่ หก เมษายน หกสี่ คงไปส่งหมายคดีตัดไม้อารางแน่เลย งั้นลุงพลที่มีข่าวจะมาเป็นเพื่อนช่างพง คงมาสองสถานะ สถานะแรกผู้ต้องหา สถานะสองเพื่อนผู้ต้องหา โชคดีลุงพลกับผู้ต้องหาทุกคนครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล อังคารที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตอง ความคืบหน้าล่าสุด ดราม่าหมอปลา คุณน้ำฟ้า และปูมหามุนี นายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปูมหามุนี ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายทั้งสี่ชนิดได้แก่ ยาบ้า ยาอี ยาเค และกัญชา ซึ่งผลการตรวจสารไม่พบสารในตัว เจ้าตัวได้บอกหลังจากตรวจสารเสพติดเรียบร้อยแล้วว่า หลังจากนี้จะเตรียมแจ้งความฟ้องกลับคุณน้ำฟ้า เนื่องจากคุณน้ำฟ้าลงบันทึกประจำวันว่า ตนเองมีสารเสพติดในร่างกาย ทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียง ส่วนเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่ยืมมานั้น ขอยืนยันว่าจะคืนให้ภายในวันนี้ทั้งหมด โดยที่ตนไลฟ์สดด่าคนและคุณน้ำฟ้ากับหมอปลาเข้าใจว่าถูกด่านั้น ขอยืนยันว่าไม่พูดลอยๆ อีกทั้งตนยังเป็นบุคคลสาธารณะที่มีคนติดตามมาก ที่ตนพูดไปทั้งหมดนั้นเป็นการแสดง หลังจากนั้นตำรวจได้มีการเรียกตัวคุณน้ำฟ้าเข้าไปเคลียร์ใจกับปู่มหามุนี ในห้องสอบสวนปู่มหามุนียินยอมที่จะโอนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่ยืมจากคุณน้ำฟ้าคืน ส่วนเรื่องที่มีการไลฟ์สดด่าก็ได้กล่าวขอโทษพร้อมยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่มีการไลฟ์พาดพิงหมอปลากับคุณน้ำฟ้าอีกแล้ว จากนั้นปู่มหามุนีได้ไหว้ขอโทษคุณน้ำฟ้า มีการหยอกล้อกัน ซึ่งปู่มหามุนีได้บอกให้คุณน้ำฟ้า ตีหัวตัวเองถือเป็นการไถ่โทษ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาตัวปู่มหามุนีออกมานอกสถานีตำรวจเพื่อจะส่งกลับบ้าน แต่เกิดเหตุวุ่นวายเมื่อยูทูบเบอร์รายหนึ่ง ที่เคยมีปัญหากับปู่มหามุนีได้เข้าไปชี้หน้าและด่าทอ จนทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุน ปู่มหามุนีได้ป้องกันตัวเองโดยการยกเท้าถีบอีกฝ่าย จนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาจับทั้งคู่แยกออกจากกัน และนำตัวปู่มหามุนีกลับเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องสอบสวนอีกครั้ง ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาภายหลังจากที่นำตัวปู่มหามุนีกลับไปยังห้องสอบสวน และเหตุการณ์หน้าโรงพักสงบลง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พาตัวปู่มหามุนีและภรรยากลับไปที่บ้าน ความคืบหน้าล่าสุด ดราม่าหมอปลากับปู่มหามุนี ส่วนสาเหตุที่ปู่มหามุนีออกมาไลฟ์สดด่าทอหมอปลากับคุณน้ำฟ้า คุณน้ำฟ้าคาดว่าน่าจะเกิดจากสามสาเหตุ คือตนไม่ยินยอมให้ปู่มหามุนียืมเงินต่อ ปู่มหามุนีอยู่คนละฝ่ายกับตนเกี่ยวบ้านกกอก เนื่องจากตนกับหมอปลาตัดสัมพันธ์กับลุงพล และเขาต้องการเรียกยอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์ในโลกโซเชียล ทั้งนี้ตนไม่อยากให้ปู่มหามุนีทำแบบนี้กับใครอีก หากอีกฝ่ายป่วย ตนก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพาอีกฝ่ายไปรักษา และตนอยากได้เงินคืน เพราะจะเอาไปทำบุญ หลังจากลงบันทึกประจำวันคุณน้ำฟ้าพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลิ่งชัน และสื่อมวลชน ได้เดินทางไปที่บ้านปู่มหามุนี ซอยบรมราชชนนี ยี่สิบ แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายไม่ยอมออกมาพบ ทีมข่าวได้โทรศัพท์ไปหาปู่มหามุนี เจ้าตัวบอกว่าอยู่บ้าน ขอให้รอหน่อย อยู่กับผู้การกำลังเข้าบ้าน ซึ่งทำให้ผู้สื่อข่าวงงเป็นอย่างมาก เนื่องจากอีกฝ่ายบอกว่าอยู่บ้าน แต่กำลังเข้ามาที่บ้าน จากนั้นปักหลักรอปู่มหามุนีประมาณหนึ่งชั่วโมง ปู่มหามุนี ปีนออกทางกำแพง หลังบ้าน ข้ามไปยังกำแพง บ้านอีกหลัง อ้างว่ากลัวว่าจะถูกทำร้าย เพราะมีคนมารอที่บ้านจำนวนมาก แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนอยู่หน้าปากซอย ได้ทำการสกัดไว้ ควบคุมตัวแล้ว พามายังสถานีตำรวจได้สำเร็จ ความคืบหน้าล่าสุด ปู่มหามุนีเพ่นโดนดักตี ปู่มหามุนีหายซ่า โดนดักตีหน้าโรงพัก ยอมใช้หนี้ขอขมาน้ำฟ้า หก เมษายน นางสาว วรพัฒน์สร ฤทธิธรไพบูลย์ หรือน้ำฟ้าภรรยา นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน สน.ตลิ่งชัน เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน เนื่องจากถูกนายชัยรัตน์ ยอดพรหม หรือปู่มหามุนี ไลฟ์สด ด่าทออย่างรุนแรงผ่าน ยูทูบ อีกทั้งยืมเงินและไม่ยอมคืน เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวรพัฒน์สร หรือน้ำฟ้าได้นำหลักฐานเป็นข้อความทางแชทไลน์และคลิปวิดีโอการไลฟ์ของปู่มหามุนี ที่อัดไว้ก่อนที่จะถูกลบ มามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที คุณน้ำฟ้าได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตนและหมอปลาช่วยเหลือปู่มหามุนี ให้ยืมเงินมาตลอด สาม ปี ทั้งที่ไม่รู้จักกัน แต่ตนนั้นขอไม่เปิดเผยยอดเงิน เนื่องจากตนมีหลักฐานให้ยืมเงินเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เท่าที่จำได้ ตนถูกยืมไปมากกว่า ห้าหมื่น บาท วันนี้ตนเดินทางมาลงบันทึกประจำวัน เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองและหมอปลา เพราะที่ช่วงหลังที่ผ่านมานั้น หลังจากที่ตนและหมอปลาย้ายออกมาจากบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร ตนกับหมอปลาถูกปู่มหามุนีไลฟ์สดด่าทออย่างต่อเนื่อง บางครั้งด่าทอไปถึงบุพการี ทั้งที่ตัวเองถือว่ามีบุญคุณกับอีกฝ่าย เพราะโอนเงินช่วยเหลือหลายครั้ง